เป็นหน้าตาของผัดไทยห่อไข่นะคะ ข้างในก็จะมีหมูมีอะไรเยอะแยะเลย ส่วนอันนี้ <laughs> จะเป็น
เกี๊ยวเกี๊ยว
ผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะคะ หน้าตาก็น่ากินเลย พูดมาก
พูดเถอะ หันไปนู้น แหมแกให้ฉันพูด
ไม่ช่วยกันเลย
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเจ๊ม่วยนะคะ ซึ่งเป็นร้านผัดไทยที่ค่อนข้างจะดังมากที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็เมนูหลักๆที่คนส่วนใหญ่จะมารับประทานที่นี่ก็คือผัดไทยห่อไข่นะคะ เดี๋ยวเรารอดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารีวิวรสชาติให้ชมอีกทีนึงนะคะ
อืม อืมอร่อยอร่อย
ตอนนี้นะคะเราได้เมนูที่เป็นผัดไทยห่อไข่มาแล้วนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราผ่าออกมาจริงๆก็คือเขาจะมีไข่ที่แบบห่อมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผัดไทยห่อไข่นะคะ ข้างในก็จะมีหมูมีอะไรเยอะแยะเลย ส่วนอันนี้ <laughs> จะเป็น
เกี๊ยวเกี๊ยว
ผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะคะ หน้าตาก็น่ากินเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกัน
นี่คนหน้าตา
อันนี้เขาก็หลุดอยู่แล้วหรือยังไง
ไหนหลุดแล้วหลุดแล้ว
ซ่อมให้ โอ้หลุดอยู่แล้ว
อืมหลุดแล้ว เหลาโฟอะ มาแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเที่ยวตัวแตก ต้องถอยอีกไหม
หอยแล้วหอยแล้ว
เราจะได้ไม่อ้วนไง อันนี้นะคะก็จะเป็นผัดไทยห่อไข่ เรามาลองชิมกันเลย ชิมหมูก่อนได้ไหม เย็นตาโฟ
แห้ง รอ มาแล้ว
ว้าว มาแล้ว น่ากิน เกี๊ยวเต็มเลย ต้องห่าง ไปทางพี่เกดเลย เพราะว่ากล้องมันหันได้อยู่แล้ว ขยับอีก
เห็นปะ ขยับเข้าหน้า
อีกหน่อย
ไม่เห็นเลยนะ
ต้องยกอันนี้ขึ้นมา
อือหือ
ได้อยู่ ได้ปะ เออ อ่ะ ยกใหม่
นะ เกาเหลาเย็นตาโฟค่ะ
นู่นน่ะ มองอันนู้นน่ะ ไม่ต้องมองอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันวิวไปแล้วไง
อืม
น่ากิน
อุ้ยขอพี่คนก่อนนะพี่จะโชว์อีกทีนึง
ห่าง โอเค น่ากิน
อืม
เงียบ คุณไม่ต้องปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้น อร่อยมาก
ต้องชิมเนี่ยเออเข้มข้นดิ จริงเหรอ
อืม
คือมันเข้มข้นอ่ะ
อร่อย
อร่อยนะ มือจน
อร่อยจริง กินกันหมดไหมเนี่ย
ใจเย็น
เดี๋ยวสรุปท้ายรายการขอกินก่อนค่ะ หมดแล้วค่ะ อร่อย
กินหมดจริงๆนะเนี่ย
สำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับ เมนูผัดไทยก็สามารถมาที่ร้านเจ๊ม่วยได้นะคะ อร่อยจริงๆบอกเลย เกลี้ยงทุกจานแถมใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านอีกต่างหาก
เกลี้ยง
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งก็คือที่ เดี๋ยวบอกอีกทีว่าที่ไหน